ตามมาต่อครับในยกที่ 3 ครับ คู่รองศึกจ้าวมวยไทยครับ แดงกล้าศึก ส.สละชีพ น้ำเงินเพชรกิตติ ดร.แก้วนนทบุรีครับ ตามเกมยกที่ 3 กันต่อครับ โอ้โห จบไวนะครับ คู่ที่ 2 ครับ คู่รองของศึกจ้าวมวยไทยครับ จบในยกที่ 3 ครับ เป็นเพชรกิตติ ดร.แก้วนนทบุรีครับ เอาชนะน็อกทางด้านของกล้าศึก ส.สละชีพครับ ในยกที่ 3 ครับ